อิสิคิลิสูตร ภูเขาที่กลืนกินฤาษี จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 14 มัชฌิมนิกาย อุปริปันนาสกะ หลวงพ่อยิ้มสาธยายธรรม เจริญพรเหล่าสาธุชนผู้มีจิตเลื่อมใสในธรรม พระพุทธศาสนานั้นไม่ได้มีเพียงหลักธรรมที่ลึกซึ้งเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องราวและตำนานที่เชื่อมโยงกับสถานที่ต่างๆ อย่างน่าสนใจ พระธรรมเทศนาที่อาตมาจะนำมาสาธยายในวันนี้ จะเล่าถึงตำนานของภูเขาลูกหนึ่ง มีชื่อว่าอิสิคิลิสูตร คำนี้อ่านว่า อิสิคิลิสูตร คำว่าอิสิแปลว่าฤาษี ส่วนคำว่าคิลิแปลว่ากลืนกิน ดังนั้นชื่อภูเขานี้จึงมีความหมายว่าภูเขาที่กลืนกินเหล่าฤาษี หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้คือ การเปิดเผยถึงนามของเหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้าจำนวนมากที่เคยเข้าไปในภูเขาลูกนี้แล้วไม่กลับออกมาอีกเลย เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงเล่าถึงตำนานความเป็นมาของภูเขาอิสิคิลิว่า ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีพระปัจเจกพุทธเจ้าถึง500 องค์ ได้เคยอาศัยอยู่บนภูเขาลูกนี้ คนทั้งหลายในสมัยนั้น ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น เดินเข้าไปในภูเขา แต่ไม่เคยเห็นท่านเหล่านั้นเดินกลับออกมาอีกเลย ผู้คนจึงได้กล่าวขานกันว่าภูเขาลูกนี้กลืนกินฤาษีเหล่านี้ไปเสียแล้ว ด้วยเหตุนี้เองภูเขาลูกนี้จึงได้ชื่อว่าอิสิคิลินับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การที่ภูเขาอิสิคิลิกลืนกินเหล่าฤาษีนั้น ก็เปรียบเหมือนห้องสมุดขนาดใหญ่ ที่เก็บรวบรวมหนังสือล้ำค่าไว้มากมาย เมื่อหนังสือถูกนำเข้าไปเก็บในห้องสมุดแล้ว คนภายนอกจะไม่เห็นหนังสือเล่มนั้นอีกต่อไป อาจจะคิดว่าหนังสือหายไปแล้ว แต่ความจริงแล้ว หนังสือเหล่านั้นยังคงอยู่และได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างดีฉันใด เหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่ได้หายไปไหน แต่ท่านได้เข้าสู่แดนแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่สงบระงับฉันนั้น นี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง นัยยะสำคัญของพระสูตรนี้อยู่ที่ตอนท้ายหลังจากทรงเล่าตำนานจบ แล้วพระองค์ได้ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราจักเปิดเผยนามของเหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เคยอาศัยอยู่บนภูเขาอิสิคิลินี้ จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงร่ายพระนามของพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นออกมาเป็นคาถาประพันธ์อันไพเราะ ซึ่งนามเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครในโลกรู้ได้เลย นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น การที่พระพุทธองค์ทรงสามารถร่ายพระนามของพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ทั้งหมด ก็เปรียบเหมือนบรรณารักษ์ผู้เชี่ยวชาญประจำห้องสมุด คนทั่วไปอาจจะรู้แค่ว่า ในห้องสมุดนี้มีหนังสือเยอะมาก แต่บรรณารักษ์ผู้เชี่ยวชาญจะรู้ทะลุปรุโปร่งไปถึงชื่อหนังสือทุกเล่ม ชื่อผู้แต่งและปีที่พิมพ์ฉันใด พระพุทธองค์ก็ทรงมีพระสัพพัญญุตญาณอย่างรู้ถึงนามและเรื่องราวของพระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ฉันนั้น นี่คือตัวอย่างที่สอง พระปัจเจกพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น ก็เปรียบเหมือนดวงดาวที่ส่องสว่างไสวอยู่บนท้องฟ้าในคืนเดือนมืด แม้แสงของท่านจะไม่ได้เจิดจ้าเท่ากับดวงอาทิตย์ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และไม่ได้มาพร้อมกับดวงจันทร์และหมู่ดาวบริวาร คือพระอัครสาวกและพระอรหันต์ แต่แสงสว่างของท่านก็ยังคงเป็นประทีปนำทางให้แก่สรรพสัตว์ได้ การที่พระพุทธองค์ทรงร่ายพระนามของท่านเหล่านั้น ก็เปรียบเหมือนการชี้ชวนให้เราได้แหงนมองท้องฟ้า และชื่นชมในคุณความดีของดวงดาวแต่ละดวง ที่เคยส่องสว่างนำทางโลกมาก่อน นี่คือตัวอย่างที่สาม เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้จดจำไว้ว่า ในโลกนี้ยังมีสิ่งดีงามและบุคคลผู้ประเสริฐอีกมากมาย ที่อาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง แต่คุณความดีของท่านเหล่านั้น ก็ยังคงอยู่และควรค่าแก่การระลึกถึง และอนุโมทนาเสมอ การระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลายนี้ เรียกว่า พุทธานุสติ ซึ่งเป็นกรรมฐานที่สามารถนำมาซึ่งปีติ และกำลังใจในการปฏิบัติธรรมได้เป็นอย่างดี เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เจริญพร